iQOO Neo 8 และ Neo 8 Pro หลุดภาพชุดแรกนะครับ เผยดีไซน์ฝาหลังอาจจะใช้ชิปเซตตัวท็อปอย่าง Dimensity 9200 Plus ก็เป็นได้ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง IT ในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าว IT รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือเน้นเล่นเกมรุ่นใหม่นะครับ อย่าง iQOO Neo 8 เนี่ย มีแผนจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤษภาคม โดยทาง vivo เนี่ยได้มีการยืนยันแล้วว่าซีรีส์ตัว Pro เป็นครั้งแรกด้วยว่าจะมี Pro เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะ โดย iQOO Neo 8 และ 8 Pro ที่หลุดออกมาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของดีไซน์แล้วก็สเปคบางส่วนนะครับ แหล่งข่าวเปิดเผยว่า iQOO Neo Pro สามารถที่จะ มีข้อมูลนะครับในส่วนของโมดูลของกล้องเนี่ยที่ดูเปลี่ยนแปลงไปนะครับจากรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือ iQOO 8 Pro ในส่วนของ OIS ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ และในรุ่นของ Pro เนี่ยจะมี OIS กันสั่นเท่านั้นด้วยชิปเซตที่เขาใช้นะครับคาดว่าจะเป็น MediaTek Dimensity 9200 Plus มาพร้อมกับการชาร์จที่เร็วมากๆเลยถึง 120 วัตต์ ซึ่งโทรศัพท์มือถือ 2 รุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัวเนี่ยใน ไม่นานเนี่ยก็เปิดตัวแน่นอนนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆที่ชอบโทรศัพท์มือถือสาย gaming ของ vivo นะครับในรุ่นของ iQOO นั่นเอง สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย